ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้พามาตามแนวทางอาจารย์น้อยนะคะ เป็นเลขทำพิธีไหว้ครูนะคะนี่เป็นหลักฐานเก่านะคะเข้าทั้ง6336แล้วก็32ตรงๆนะคะหลักฐานเก่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ถือว่าแม่นเลยนะคะพิธีไหว้ครูนะคะแล้วก็วันนี้มาตามแนวทางความฝันของอาจารย์ฝันดีแล้วนะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะก็รับชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะไปเดี๋ยวไปฟังแนวทางความฝันของอาจารย์กันเลยนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีอาจารย์น้อยนะครับ
สวัสดีค
ะ
ผมเนาะ
รับผม
ก็เพิ่งไปลงปลามาใช่ไหมครับอาจารย์
เขาขอแรงไปช่วยเอาปลาในสระ เขาจะย้ายสระ
อ๋อ อ๋อครับผมครับ
ย้ายปลา เป็นปลาเลี้ยง
ครับครับอาจารย์
เพราะว่าสระเดิมเนี่ยมันอยู่ติดถนนแล้ว
ครับ
มันก็ น่าจะ มีโจรมีขโมยมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้เขานะก็ถึงให้ช่วยไปลากอวนย้ายปลา
อืมครับ ครับผม เออครับ
จากสระติดที่อยู่ติดถนนน่ะเอาไปปล่อยที่สระ
ครับ ครับ
ที่อยู่ลึกเข้าไป
ครับ วันนี้เนาะหลักๆวันนี้มาแสดงความดีใจกับอาจารย์น้อยเลยทั้งบนทั้งล่างถูกกันเยอะไหมอาจารย์งวดก่อน ถูกกันเยอะไหมครับ
เท่าที่รู้ข่าวมานะ
ครับ
มี200เลขนะ200 200ทั้ง ข้างบนข้างล่างนะ
ประมาณ จำนวนเงิน
คนหนึ่ง อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พัน เลขตัวละพันทั้งล่างทั้งบนก็อีก
ครับ
คนหนึ่ง
โอ้
ถูกเยอะเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็มี 500ทั้งบนทั้งล่างนี่อีกคนหนึ่ง
ครับ
และที่เหลือก็เป็น10 20
แล้วจำนวนเงินเนี่ยประมาณถูกประมาณเท่าไหร่ลูกศิษย์ถูก
เท่าที่อาจารย์นับดูนะ เท่าที่อาจารย์นับดูเท่าที่รับเน้นๆเลยเนี่ย
ครับ
เฉพาะนับเน้นๆยังไม่ได้นับรายย่อยนะ
ครับ
ประมาณ 7-8 แสน
โอ้
เท่าที่คร่าวๆมา
ครับผม
มันเป็นเลขสองตัวนะคะบ่ได้ตัดเลย36กับ32เนาะ
ไม่ได้ตัด
เออ
แต่ถ้าเกิดว่า มันมี ถ้าเต็มๆนะ ถ้าได้เต็มก็จะประมาณ 7-8 แสนเนี่ยแหละ แต่ถ้าเขา
อืม
อย่างว่าแต่ถ้าเขาล็อกก็อาจจะเหลือ300,000 400,000ประมาณนี้
ครับแต่เลขอาจารย์ไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัด
ให้36ออก36ให้32ออก32 ทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
แต่ของคุณแม่นี่ถูกเหมือนกันบนล่างแต่ของคุณแม่นั้นได้327ต้องตัดเนาะแล้วก็36มาตรงๆ
ใช่
ของอาจารย์นี่32 36มาตรงๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ แล้ว วันงานไหว้ครูอาจารย์มีคนถูกเยอะไหมอาจารย์
ในหมู่บ้านนี่นะ
ครับวันนั้นก็
ที่เขามาเขาก็ถูกแต่ว่าในบ้านเนี่ยมันชาวบ้านคุณตาคุณยายเนาะ
ครับ
ตัวละ10 20นั่นแหละ
ตามภาษาไทยบ้านเนาะอาจารย์เนาะ
หนักสุดก็ 101
อืม
หนักสุด101ตามภาษาชาวบ้าน
ครับผม เนาะพอดีมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับมีโชคมีลาภกับอาจารย์ฝากเงินมาให้แอดมิน 1,000 บาทเอามาให้อาจารย์น้อยเดี๋ยวแอดมินจะโอนให้เพราะว่าไม่มีเงินสดเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณมากสาธุขอให้
ยังไม่ได้กดเนาะ
อืม
อันฝ้าวนะคะ
โชคงวดหน้าขอให้ได้
อืม
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับอนุโมทนาสา
ทั้ง 3 ตัวบนทั้ง2ตัวล่างขอให้ได้
อืมครับครับผม
ดี ให้ได้เป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านนู่นแหละ
<laughs> สาธุนะคะ
ครับผมสาธุเนาะอนุโมทนาสาธุเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เออครับผมก็ให้มีบุญสัมพันธ์กันในงวดถัดๆไปนะครับผมวันนี้มาแสดงความดีใจพร้อมกับแนวทางต่องวดนะครับดีใจอยู่อาจารย์พอเลขออกปั๊บโทรหาแอดมินเลยเพราะว่าดีใจแอดมินก็ดีใจร่วมกับอาจารย์เนาะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
บอก FC ถูกมีโชคมีลาภแต่เสียดายคนดูน้อยไปหน่อยในงวดที่ผ่านมานะครับไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่เนาะอาจารย์เนาะอืม
ค่ะ
มันก่อนหน้านี้มันหลุดไป6งวดไงเพราะว่า
ครับ
พออาจารย์บนว่าจะไหว้ครูแล้ว
ครับ
พอออกพรรษาเสร็จอาจารย์บ่นว่าไม่มีเงิน
ครับ
ว่าปีนี้จะยังไม่ไหว้หรอกมีเงินปีไหนค่อยไหว้
อืม
พออาจารย์พูดอย่างนั้นปุ๊บคือเลขหลุดแต่นั่นเลย
อืม
เออ
ค่ะ
หลุดมา6งวด3เดือนเต็มเนาะ3เดือนเต็มไม่เข้าพออาจารย์ออกรับปากว่าเดี๋ยวให้ได้ เดี๋ยวจะพยายามรวบรวมเงินแล้วไหว้ครูให้จะไหว้ครูให้แน่ๆกำหนดวันมาแล้ว
ครับ เออ ครับผมถูกเลย
เดี๋ยวจะไหว้ให้มีไม่มีก็จะพยายามไหว้ให้ได้
ครับ
พอพูดเสร็จปุ๊บ เข้างวดแรกเลยไอ้50
ของอาจารย์นี่เข้ามาแล้ว3 งวด
3งวด
ค่ะ
50 54
ตั้งแต่บอกว่าจะไหว้ครูนั่นแหละเข้ามา 3งวดแล้ว
อ๋อ
บัดงวดใบคู่นี่เขาทั้ง
ทั้งบนทั้งล่าง
32ทั้ง63เลย
อืม
นะคะ
เสียดายแต่ว่าปีนี้ไม่ได้3ตัวเหมือนทุกครั้งทุกครั้งปกติถ้าไหว้ครูมันจะได้3ตัวทั้งบนทั้งล่าง
ปกติสะ อ๋อครับผม
จริงๆจะว่าไม่3ตัวไม่เชิงแต่ว่าอาจารย์ตีขันน้ำมนต์อาจารย์จับมันแยกมากกว่า
อืมครับ
คืออย่างนี้ไอ้ตัว6 6 3 6 2เนี่ย
ครับ
คือมันขึ้นขันน้ำมนต์ทีแรกเนี่ย ขึ้นขันน้ำมนต์เนี่ยมันจะขึ้น6มาก่อน
ครับ
แล้วก็มา3แล้วก็มา2
ครับ
ทีนี้ พอมาอีกรอบหนึ่งมันจะ3มาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็2แต่2ตัวเนี้ยมันเป็น2 2พลิกด้าน
ครับ
เป็น3พลิกด้าน
อืมครับ
แล้วก็มา แค่เนี้ยอาจารย์ก็เลยเลขมันเลข5ตัวเนาะ
ครับ
มันจะมี6 2 3 เอ้ย3 6 2หรือเปล่าอาจารย์แค่ชักไม่ค่อยแน่ใจแล้วมัน
มันคล้ายๆกับเลข2กับเลข5ใช่ไหมอาจารย์
ใช่คล้ายๆเลข2หัวเลข2มันเป็นบักหน่อยคล้ายๆเลข5แต่อาจารย์ไม่ได้จับมันพลิกขึ้น
อ๋อ ครับ
เพราะถ้าทุกครั้งเนี่ยอาจารย์จะจับพลิกขึ้นตลอดแต่รอบนี้ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรอาจารย์ไม่ได้จับเลข2พลิกขึ้นเป็นเลข 5อาจารย์ก็เลยคิดว่าเลขมันเยอะ
อ๋อ ครับ
เพราะอาจารย์ท่านอื่นที่มาเข้าร่วมพิธีเขาก็ต่างคนก็ต่างได้เลขเขาคนละตัวคนละตัวเนาะ
ครับ
ถ้าจะ อันนี้หมดมันก็มันเยอะ อาจารย์ก็เลยว่าตัดเอาเฉพาะกระชั้นชิดเอาหน่อยก็เลยตัดเอาแค่2ตัว
อืมครับ ครับ
ถ้าอาจารย์ลองพิจารณาเลขดีๆตัด ใส่ดีๆอาจจะได้3ตัวนู่นแหละแต่ว่า
อ๋ออาจจะได้สามตัว
อาจารย์ว่ามันเยอะ
เออ
ถ้าจะให้พลิกหน้าพลิกหลังมันก็จะเยอะเนาะ
ก็ไม่อยากให้แนวทางมันหลายตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่อยากให้แนวทางมันหลายตัว
เออครับก็จริงๆเหมือนที่อาจารย์ว่าถ้าได้ไหว้กูนี่มาแน่นอน
มาแน่นอน
นะครับผมเนาะก็มีโชคมีลาภกันไปตามๆกัน
ยัง จริงๆก็ไม่มีงบดอกก็ไหว้เพราะว่ารับปากเท่าไรก็ต้องไหว้ให้ได้
ครับ
นี่ยังติดค่ามโหรี ยังติดหนี้ค่ามโหรีอยู่อีก
ครับ
4,000
อ๋อ
แล้วก็ค่าเครื่องเส้นอีก 2,000
ครับผม
ที่ยังติดค้างเขาอยู่
เสียดายวันนั้นไม่ได้มาถ่ายบรรยากาศให้ดูแต่ว่าถ่ายรูปอยู่
ใช่
แต่ว่าค่อนข้างคนที่จะดูน้อยนิดนึงเนาะไม่เป็นไรอาจารย์งวดนี้
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ปู่ย่าท่านน่ะชี้ทางให้แล้ว
น่าค่อยว่ากัน
กำลังจะกลับมาดังเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะอาจารย์เนาะ อืม
คิดว่าปีนี้น่าจะไม่มีหลุดนะ
ครับผม
ปีนี้น่าจะไม่หลุด
อืม
เพราะว่ารับปากไว้แล้วว่าปีนี้ไหว้ปีหน้าก็จะไหว้อีก
ไปทุกปีเนาะอาจารย์เนาะ
ไหว้ทุกปีถ้ามีเงินก็จะไหว้ทุกปี
ครับ อืม
บอกแกไว้อย่างนี้
ครับครับผม
เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าเลขน่าจะไม่หลุดปีนี้น่าจะไม่หลุด
โอ้ครับ
แกน่าจะให้ตลอดเรื่อยๆ
ครับผม
อยู่ที่ว่าแกจะให้2ตัว3ตัว
อืมครับถ้าสองตัวก็สองตัวทั้งปีอย่างนี้บ่อาจารย์
ถ้า เท่าที่เคยมีประวัติมา
ครับ
ถ้าไหว้ครูปีไหนได้3ตัวมันก็3ตัวเนืองๆตลอด
โอ้ครับ
นะ 3ตัว2ตัวแต่ว่า3ตัวมันจะมาบ่อย
ครับ
แต่ถ้าปีไหนไหว้ครูแล้ว มันได้2ตัวมันก็จะ2ตัวตลอดทั้งปีนานๆจะมี3 ตัวมาทีหนึ่ง
อืมครับ
อันนี้สิบ่แต่ว่าสองตัวคันบนล่างสิเรื่อยๆนี่ก็โอเคเนาะค่ะเนาะ
ครับ เออ
ก็โอเคถ้าพูดถึง
อืม
อืม
เรื่องว่าบนล่าง
ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆอาจารย์ก็อยากให้ได้3ตัวแหละ
เนาะ
ครับผม
ถ้าได้3ตัวมันก็จะได้ ปัจจัยไว้ซื้อข้าวซื้อขนมซื้ออะไรกัน
อืมค่ะ
มันก็จะได้เยอะกว่า2ตัวเนาะ
อืม เออสามตัวตรงๆเนาะอาจารย์ครับทีนี้งวดนี้เห็นอาจารย์ว่ามีเกินๆแล้วใช่ไหมอาจารย์
เกิน เป็นเลขฝัน
ฝัน
เป็นเลขฝัน
ครับ
ฝันว่ามโหรีเขามาทวงค่าเลขเขามาทวงค่ามโหรี
อ๋อ ครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงนะอาจารย์ยังค้างเขาอยู่ 4,000
4,000
แต่ ใน ความฝันน่ะเขามาทวงค่ามโหรี373 บาท
373 บาท
73
อืมครับ
เขามาทวงค่ามโหรี373 บาท
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่า โอ้ย373มันยังไม่มี เดี๋ยวให้หาก่อนเดี๋ยวให้หาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอาใบสีเอาอะไรไปส่งที่ วัดที่อะไร
อืม
ที่เขามีงานบวงสรวงแล้วได้มาเดี๋ยวอาจารย์จะเอามาให้
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาให้ใจเย็นๆใจเย็นๆก็อย่างนี้นะ
ครับ
ทีนี้พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาก็คือเป็นวันที่จะต้อง เอาใบสีเนี่ย ไปส่งให้วัด ต้องเร่งทำแล้วเพราะว่า เลขออก16เนาะเขาบวงสรวง17แล้วอาจารย์ไม่ได้นอนนานนอนประมาณชั่วโมงหนึ่งเอนหลังแค่ชั่วโมงเดียวเพราะว่า
ครับ ครับ อืม
เร่งบายศรี
ครับ
เกือบไม่ทันพิธีเกือบไม่ทันเลิกเพราะประกอบบายศรีแล้วลูกมือไม่มี
ครับ
ทีแรกว่ามีลูกมือเขาบอกเขาจะมาช่วยทำ คุยโทรเขาว่ามีงานทำบายศรีที่วัดนะเขาว่าจ้างมาจริงๆชุดนี้ถ้าเป็นช่าง ชุดอื่นนะเขาคิด12,000
ครับ
ทั้งบายศรีทั้งบายศรีต้นกล้วย9ชั้น7ชั้น5ชั้น3ชั้นอย่างละคู่บายศรีเทพบายศรีพรหมอย่างละคู่บายศรีปากชามบายศรีถาดบายศรีอะไรหลายอย่างแหละ
ครับ
ถ้าชุดช่างชุดอื่นเขาเอา12,000แต่12,000นี่หมายถึงว่าลูกน้องเขาหลายคนเนาะ
ครับ
แต่อาจารย์คิดเอาแต่ค่าอุปกรณ์ไม่ได้เอาค่าแรงไม่ได้เอาไอ้นี่อาจารย์คิดแค่6,000
อืมครับ
ทีนี้ ให้ลูกน้องเขามาช่วยทำบายศรี เขามาช่วยทำบายศรีเขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะไปช่วยแต่พอได้ยินว่าคิดค่าบายศรีแค่6,000เอาแต่ค่าอุปกรณ์ค่าแรงอาสาขอแรงช่วยกันเอาบุญเข้าวัด
ครับ
หาย
อืม
ลูกน้องไม่มา เงียบเลยอาจารย์เลยต้องทำคนเดียว
อ๋อ
อดนอนอยู่3วัน
เออ
อดนอน3วันมันทำประกอบบายศรีเกือบไม่ทันได้เลทเวลาเพราะว่าเขากำหนดเลิกบวงสรวงที่ได้ว่า2:09
ครับ ครับ
เลื่อนไปเป็น 9:15
ครับผม
เกือบไม่ทัน
อืม
ทีนี้ อาจารย์ช่วงกลางคืนของวันที่16ต่อกับ17เนี่ยก็คือต่องวดนั่นแหละ
ครับ ครับ
อาจารย์ เอนหลังหลับงีบไปได้แค่ชั่วโมงเดียวในช่วง เอนหลังงีบเนี่ยแหละฝั
ครับฝันเลย
นเลย คิดว่า
อืม
เขาน่าจะอยากให้ คิดว่าเขาน่าจะอยากให้นะไม่งั้นแค่ชั่วโมงเดียวไม่น่าจะฝันได้ขนาดนี้
373นี่นะอาจารย์
373เพราะว่ามาทวงค่ามโหรี373
อืม
บาทเขาว่าอย่างนั้น
เออ373 บาท
เหมือนมาบอกเป็นในๆเนาะ
ใช่
เออเหมือนเราบอกเป็นปริศนาเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะว่าพูดว่าอยู่ว่ายังค้างค่ามโหรีอยู่ 4,000 กับค่าเครื่องเซ่นพิธีอีก 2,000
ครับ
เขาทวงแล้วทวงอีกอยู่นะปู
อ๋อ ครับ
อาจารย์ไม่ได้ซื้อ เพราะอาจารย์ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วปกติจะให้แม่แกเป็นคนซื้อแล้วแม่แกก็ ซื้อมั่งไม่ซื้อมั่งแล้วช่วงนั้นก็เร่งบายศรีเลยไม่ได้ซื้องวดนี้
อืม ครับ
ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามัวแต่เร่งทำบายศรีไม่มีเวลาซื้อ
อืมครับเนาะ
ลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ก็ไม่มาใกล้ด้วยแหละ
ครับผม
ถ้าลอตเตอรี่มาก็อาจจะได้อยู่สักใบสองใบ
อืม
ทีนี้ลอตเตอรี่ก็ไม่มาใกล้
ครับผม
พอ หวยออกเสร็จก็เลยนั่งบ่นกับตาเนี่ยแหละนั่งตรงนี้นั่งเก้าอี้กำลังคัดใบตองอยู่ คัดใบตองออกจากก้านที่เตรียมจะม้วนทำใบสีต่อนะครับว่า ไม่ถูกสักบาทเลยตา
อืม
ไม่ถูกสักบาทเลยตามัวแต่เร่งบายศรีงานบายศรีเขาไม่มีเวลาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไม่มีเวลาไปหาซื้ออันนี้ อะไรเลย ทำไงเนาะตามหัวลีเขาก็ทวงอยู่เด้พูดอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ พอมานอนฝันตอนคืนก็ฝันเห็นเลย
อืม
ฝันเห็นว่าเขามาทวงนี่
เลขตัวนี้เนี่ยอาจารย์
เลขตัวนี้เนี่ยแหละ
เออ
373
เนาะ
งามอยู่เด้เนาะ
เอองามอยู่เนาะ
73นี่ดัง ดังมาหลายงวดแล้วเนาะ
เออเนาะเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรไว้ให้เผื่ออยากช่วยค่ามโหรีอาจารย์น้อยเนาะนะครับผมท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับแล้วก็โมทนาสาธุกับคุณแม่ที่ร่วมบุญมานะครับอาจารย์เอาไปจ่ายค่ามโหรีใช่ไหมอาจารย์
ก็น่าจะรวบรวมจ่ายค่าโหรีแหละยังขาดอีกหลายบาทอยู่
เออ เออได้มาแล้ว1,000เนาะอาจารย์เนาะ
ได้มาแล้ว 1,000
เอาก็ภาวนาให้มีบุญสัมพันธ์กันกับอาจารย์น้อยในงวดถัดไปพอไหว้ครูแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่
เนาะไหว้ครูแล้วน่าจะเฮงน่าจะปัง
แล้วทีนี้เราจะไปขอกันที่ไหนดีครับสำหรับวันที่1 เมษายนเนี่ยค่ะ
จะไปที่ปู่นาของอาจารย์เพราะว่าเราเว้นมา2 งวดแล้วเราติดธุระออกสายนอก
เออ ครับ
ไปขอท่านไว้งวดหนึ่งเราก็ถ้าถูก3 งวดจะตั้งศาลให้ท่านเนาะ
ครับ
เราไปขอท่านถูกงวดหนึ่งแล้วพองวดที่2เราก็ไปสายนอก
ครับ
พองวดที่3เราก็ไหว้ครูแล้วก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปสองงวด
แล้วงวดนี้จะถือโอกาสไป
ครับ
ขอท่าน เพราะว่าถ้าท่านให้ถูก3 งวด จริงๆก็จะได้ ถ้าสร้างศาลสร้างอะไรให้ท่าน
ครับ
น่าจะไม่มีพิธีอะไรแล้วช่วงนี้
อืม
น่าจะไม่มีพิธีอะไรแล้วเพราะว่าที่แรกเขามาจะมาติดต่องานพอดีเห็นอาจารย์ทำนู่นทำนี่แล้วตาก็เริ่มไม่มีแรงแล้วเริ่มสลึมสลือจะหลับแลไม่หลับแลก็บอกโอ้อาจารย์ถ้าโหมงานหนักขนาดนี้เอาไว้ก่อนก็ได้แล้วเอาไว้สัก
อืม
หลังวันที่1ค่อยทำก็ได้
อืมครับ
เราบอกว่าอย่างนี้เนาะวันนี้อยากให้อาจารย์พักผ่อนมากกว่าดูท่าน่าจะเหนื่อยน่าดู
อืมครับ
อาจารย์ก็บอกว่า พักสัก10 วันพักสัก 3-4 วันก็น่าจะมีแรงขึ้นมานั่นแหละเดี๋ยวสัก25
อืม
26ก็ได้
ครับ
ทางเจ้าภาพเขาบอกว่าอาจารย์พักให้เต็มที่ก่อน
เออ
เอาให้เต็มที่ดีกว่า เดี๋ยวพักแค่วัน
อืมครับ
2-3 วันเลยไม่ฟื้นกำลังดีมาบุกงานต่อก็เดี๋ยวจะไม่สบายเอา
เออครับผม
เพราะว่า จะมีฟ้าผ่าเหมือนกันนั่นแหละ
อืมฟ้าผ่าก็มีเนาะอาจารย์เนาะ
ฟ้าผ่าในหมู่บ้านเนี่ยแหละ
ครับ
เขาเห็นทำแล้วเขาก็อยากทำแต่ว่า อาจารย์คิดว่าเขาน่าจะรองบจากลูกหลานเขาเงินเดือนออกอะไรออกด้วยนั่นแหละไม่น่าจะเกี่ยวกับที่อาจารย์
อืมครับ
พักผ่อนไม่พออย่างเดียวน่าจะเกี่ยวกับเรื่อง ปัจจัยจากลูกหลานเขาที่จะส่งมาให้ทำพิธีทำธุระด้วยนั่นแหละ
คันฟ้าผ่านี่แม่นเด้
ครับผม เออ
จุดธูปยามใดนี่เข้าเลขธูปตลอดเลย
แต่ว่านี่เป็น ผ่าภูมิบ้านผ่าภูมิบ้านนี่เตรียมเยอะจากที่อาจารย์ไปเตรียมฟ้าผ่าภูมินาเนี่ย
ครับ
ถ้าฟ้าผ่าภูมิบ้านเตรียมของ เพิ่มเป็น2 เท่า
ครับ
จัดประลำ เพราะว่าจาก3 ชั้นมันต้องเป็น7 ชั้น
ครับ
ทำ7 ชั้นทำ
อืม
อันนี้หลายอย่าง
ครับ
ประเด็นปัญหาก็คือว่าตอนนี้นะ ใบตอง สังเกตดูยอดใบตองบ้านอาจารย์ไม่เหลือสักยอดแล้วตอนนี้เหลือแต่ต้น
เออใบตองก็ไม่มีแล้วอาจารย์เนาะ
ไม่ทันแล้ว
เออ
ถ้าเขามาจริงๆช่วงนี้ก็น่าจะไม่มีใบตองทำพิธีให้เขา
ครับ
แล้วแวกใกล้เคียงเขาก็เอาไปทำพิธีบวงสรวงหมดแล้ว
อืม ครับผมเนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์น้อยวันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะอาจารย์เนาะ373ไปยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยมากๆนะครับผมขอบคุณคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์น้อยนะคะความฝัน373นะคะฝากตาม แนวทางเลขทำพิธีด้วยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ